ทำสกู๊ปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดสุพรรณบุรีที่พิพิธภัณฑ์ขุนแผนวัดป่าเรไรวรวิหาร
เราจะนำเสนอภารกิจเกี่ยวกับการขนร่างอาจารย์ใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะนำวัดคู่บ้านคู่เมืองของสุพรรณบุรีในเจาะทั่วไทย
สนับสนุนโดย by Pix Real 3D W3 จาก Fujifilm
กลับสู่ช่วงสุดท้ายของเจาะเกาะติดค่ะในเจาะทั่วไทยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้และก็คืนนี้พี่ก้อยบุณิตานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสักการะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าเลไลซึ่งทุกคนก็ทราบนะคะว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีประวัติต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับวรรณคดีไทยอย่างเรื่องขุนช้างขุนแผนด้วยนะคะ ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามช่วงนี้เลยค่ะ เจาะทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะ มากันที่อำเภอเมืองนะคะ แน่นอนว่าใครที่มาเมืองสุพรรณแล้วนะคะ ต้องไม่พลาดที่จะมาสักการะองค์หลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลวรวิหารที่อำเภอเมืองแห่งนี้นะคะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันนี้ค่ะ ก็คือพระวิหารของหลวงพ่อโตค่ะ ว่ากันว่าถ้ามาเมืองสุพรรณบุรีแล้วไม่ได้แวะมากราบหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหาร ก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสุพรรณบุรีค่ะ เนื่องจากว่าวัดนี้ถือได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวสุพรรณบุรี สันนิษฐานกันว่ามีอายุราว 1,200 ปี ตั้งอยู่ริมถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง อยู่ทางฝั่งตะวันตกของลำน้ำสุพรรณบุรี ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ 4 กิโลเมตร ชาวบ้านทั่วไปเรียกขานกันว่าวัดป่าภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตปางป่าเลไลซึ่งเป็นศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิ มีนักปราชญ์หลายท่านว่าเอาไว้ว่าเดิมคงเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาสร้างไว้กลางแจ้งอย่างพระพนัญเชิงสมัยแรก ต่อมาได้มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่และทำเป็นปางป่าเลไลดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันภายในองค์พระพุทธรูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ถึง 36 องค์ ที่ได้มาจากพระมหาเถระไลลา วันนี้นอกจากเราจะมาสักการะหลวงพ่อโตกันแล้ว วัดแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมาย และยังเป็นสถานที่หนึ่งในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน รอบๆวิหารของหลวงพ่อโตเราจึงได้เห็นภาพเขียนเรื่องราวขุนช้างขุนแผน มีเรือนขุนช้างเป็นเรือนไทยโบราณที่มีการจำลองร่วมกับกรมศิลปากรรวมถึงพิพิธภัณฑ์พระเครื่องขุนแผนค่ะ ก่อนอื่นต้องถามท่านก่อนเลยนะคะว่าทำไมที่วัดแห่งนี้ถึงได้มีการจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์พระขุนแผนขึ้นค่ะ
ก็เนื่องจากว่า พระขุนแผนของจังหวัดสุพรรณนั้นเป็นพระที่ เริ่มแรกเกี่ยวกับ พระที่อยู่ยงคงกระพันมี ประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เนื่องจากว่าที่สร้างวัตถุมงคลก็เนื่องจากสมัยก่อน บ้านเมืองมีศึกสงครามก็จะต้องมีพระเอาไว้ป้องกันตัวเป็นเสน่ห์ เช่นผู้ชายไทยสมัยก่อนก็จะต้องมีเรียกว่าอยู่กับวัดก็จะต้องเอาธรรมะเอาของขลังกับพระเนี่ยไปใช้
ที่เขาบอกว่ามีพระขุนแผนไว้ชายใดมีไว้เนี่ยอาจจะเจ้าชู้จริงหรือเปล่าคะท่าน
ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อมันอยู่ที่เสน่ห์อยู่ที่ความรูปหล่อแล้วก็ใจดี นะคนเราก็บางทีก็ยึด ความร่ำรวยเช่นขุนช้าง เกิดมาไม่หล่อแต่รวย ก็ทำให้มีเสน่ห์แต่ขุนแผนนั้นจน แต่รูปหล่อมีความขยันแต่บางคนก็ไม่ค่อย ห้อยพระขุนแผนถือว่ามีเสน่ห์ผู้หญิงรัก แต่จนบางคนก็ห้อยขุนช้างขุนช้างผู้หญิงเกลียดแต่ก็มีเงินมีทอง
องค์ที่มีอายุนานที่สุดนี่อยู่ที่กี่ปีคะ
500 ปีขึ้นไป
500 ปีองค์นี้มีลักษณะ
ที่เดิมทีเป็นขุนแผนบ้านกลางก็คือกลางคู่ที่สมเด็จพระนเรศวรได้ทำแล้วก็บรรจุไว้ที่วัดบ้านกลาง จะเป็นลักษณะของพระสมเด็จ อยู่คู่กันเขาเรียกว่ากลางคู่
ใครที่มาวัดป่าเลไลแห่งนี้ก็ยังไม่ลืมที่จะแวะชมหอศิลป์อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญซึ่งถือได้ว่าเป็นคนสุพรรณบุรีอีกคนหนึ่งที่เติบโตและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะพุทธศาสนิกชนที่สนใจค่ะแล้วก็อยากจะมาสักการะนะคะหลวงพ่อดำหลวงพ่อโตแล้วก็มาเที่ยวชมภายในวัดป่าเลไลวรวิหารแห่งนี้นะคะก็สามารถจะมากันได้เลยค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะวันนี้อิ่มบุญทั่วหน้าแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
แหมช่างสวยงามจับจิตจับใจจับความรู้สึกสมคำร่ำลือนะคะสำหรับวัดพระอารามหลวงชั้นตรีมีโอกาสครั้งหนึ่งก็สามารถไปสักการะได้นะคะคุณผู้ชมทั้งหมดก็คือรายการเจาะเกาะติดในค่ำคืนวันนี้นะคะขอบพระคุณที่อยู่ร่วมกันมาค่ะแล้วก็วันนี้ดิฉันกับทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ